เรื่องย่อละครเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว EP ที่ 7 ออกอากาศวันอังคารที่ 15 เมษายน 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 เมื่อข่าวฉาวเกี่ยวกับการตายของอารัณย์ได้แพร่กระจายไปทั่ว ก็ทำให้ชื่อเสียงของโรงแรม Oriental Paradise สั่นคลอน “นับดาว” รับบทโดยมิ้นท์ รัญชน์รวี กับคิมหันต์ที่รับบทโดยริว วชิรวิชญ์ได้ร่วมมือกันเพื่อค้นหาข้อมูล และเบาะแสที่จะนำไปสู่การเปิดเผยความจริง เพื่อกอบกู้สถานการณ์ของโรงแรม ในขณะเดียวกัน “ปฐวี” รับบทโดยมีน นิชคุณ ก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริง เมื่อเตชิตที่รับบทโดยวิลลี่ แมคอินทอชได้รู้ความลับที่เขาเก็บซ่อนมาโดยตลอด ทำให้เขาต้องตัดสินใจเลือกระหว่างความฝันของตัวเองหรือความฝันของพ่อ ระหว่างนั้นเอง “มิรันตี” รับบทโดยเฟรช อริศรา ก็ได้เดินหน้าสืบเรื่องของเตชิต จนชีวิตตัวเองต้องตกอยู่ในอันตราย เพราะโดนยศที่รับบทโดยเพทาย ภูริต ตามล่าหวังฆ่าปิดปาก ทางด้านน้ำฟ้า รับบทโดยน้ำฟ้า ธัญญภัสร์ ก็สืบจนรู้ที่อยู่ของเชฟปริศนา เจ้าของเพจดัง Eat With Me ที่ตัวเองเป็นแฟนคลับ และพยายามหาวิธีไปพบด้วยตัวเองเพื่อจุดประสงค์บางอย่าง ติดตามรับชมละครเรื่อง เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus